นี่เรามาสำรวจสวนทุเรียนกันนะครับไร่ผดุงทรัพย์นะครับ
แข็งอยู่ ต้องเอาปุ๊บปุ๊บ ทำไมสั่งเลยวันนี้ไปไล่บ้านยางขับมา
จาก เขาจะกินคาเขียง
เขาจะกินคาเขียง
ใช่เขาจะกิน
พวกที่มันกินให้นิ่ม พวกนี้
อร่อยไหม ยังไม่ชิม
เพียว เขาเรียกกรอบนอกนุ่มในค่ะ
ไหน
กรอบนอกนุ่มใน
ยังกรอบอยู่
อร่อยมาก
แสดงว่าถัดไปเป็นสวนรีสอร์ท
กินได้เลยพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ค่ะอันนั้นถ้าจะเอาไปฝากพวกฝั่งนู้น
ป้าตา
เลือกได้เลย
หนูหันมาดิ ชุดเก่าสวน ต้องดูแม่ดูของแม่แม่หันมา ใส่แมสด้วยโอ้ถอดแมสแล้ว <laughs> นึกว่าเป็นนักท่องเที่ยวจีน
เดี๋ยวคนเคาะอยู่ในบ้านอยู่ค่ะแต่งตัวอยู่
โอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่มาก
นั่นพี่เพียวตัวนั้นลูกใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่มาก
พ่อไม่ชอบใหญ่หรอกพ่อชอบตรงนี้ ถ่ายเอานี้ถ่ายนี่จะปอกแป๊ก มาแม่มา
มาแม่มา
แม่จ๋าไปว่ะ
แต่มันก็ยังสูงอยู่ทุกวันนี้เขาทำเตี้ยกว่านี้ก็มี ครับ
มีผลไหมถ้าเราตัดแล้วมันพอการออกลูกการ ติดลูกติดอะไร
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อยู่ที่คนทำมากกว่า ครับ
เราได้เสริมปุ๋ยไหมหรือว่าดินแค่นี้ก็พอแล้วหรือยังไง
ปุ๋ยทุกอย่างครับ
เสริมคือเสริมนี่หรือว่าเสริมบน
ทุกอย่างครับใบ
กิ่
งต้น
กิ่งต้นราก
ครับยากันเพลี้ยกันอะไรมันมีทุกอย่างครับ
ทุกอย่างต้อง พูดง่ายๆก็คือต้องรู้เข้าใจเนาะวิธีการ
ต้องรู้เข้าใจ
ใช่ครับมัน
เนาะไม่งั้นก็
ดูแล
ดูแลยากอยู่ครับไม่
จ้ะ
ดูแลยาก
ครับ
แต่มันคุ้มกับที่เราดูแลแหละเนาะถ้าพูดถึงว่าการ
ถ้าราคาดีมันก็คุ้มครับแต่เราขายเองมันก็พอได้
พอได้
ลูกค้ามาได้กินได้เที่ยวเรา
กินได้เที่ยว
พอได้ต้นทุนหน่อยพออยู่ได้เราก็โอเคครับ
บ้านเราที่เราอยู่ตรงนี้มันก็พอ
มันจะมีป่าฝั่งนู้นอีกนะครับป่าเล็กอันนั้นจะเป็นทุเรียนสาว ถามว่า ป่าเนี่ย
ทำไมถึงว่าทุเรียนสาว
เพราะว่าอายุมันเพิ่งได้ประมาณ6 ปี ครับผม
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้20ครับ
เพราะมันไม่อื่น
แต่ว่าทุเรียนที่มันอายุเยอะเนี่ย
สาวสะพรั่ง
เปลือกมันจะบางกว่า ครับผมทุเรียนสาวเปลือกมันจะหนาหน่อยใช่ครับ แต่ว่ารสชาติมันก็อยู่ที่ว่าเราใส่ปุ๋ยแบบ
ไม่น่านะ ไม่น่าละที่ก้อยเอาให้ไปเปลือกมันบางนะ
ขนาดไหน
เปลือกบาง
แม่แบบไม่ได้
มีแบบอย่างนี้อย่างนี้ รับบทชาวสวนท่านหนึ่ง
มันไม่มีกลิ่นอะไรเลย
มันบินตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ตั้งแต่เขาผ่าใช่ไหม
ผ่าแล้ว
แก่ไหมลูกนี้
อันนี้เหรอครับอันนี้ยังไม่ได้อันนี้หลัง เดี๋ยวมือตัดกำลังเคาะอยู่
ระวังตอเด้อ
ระวังขาระวังพ่อนะ
โอ้ยไม่เป็นไร
ตำรวจสวนทุเรียน
อาชีพเก่าอาชีพเก่า
จะพายกล้อก็ไม่รู้ เตะพ่อนะ
นู่นกล้อง
เอ
เบิ่งแต่เจ้าของบ่เบิ่งคนนั่ง
เออ
หัวสัตว์เอาทุเรียนได้เลย เรามาสำรวจสวนทุเรียนกันนะครับไร่ผดุงทรัพย์นะครับ
อันนี้ตัดให้เขาดู
ตัดไปหมู่บ้าน
เพราะว่ามันตัดไว้เมื่อวันก่อนที่ว่ากองอยู่หน้าบ้าน
เลี้ยงน่าจะได้ใช่ไหม
โอ้ ได้ครับได้
ลองไหมครับ
ไม่ลองเลยครับ ดูแค่สาธิตก็พอครับ
ให้แต่พี่จองกับคันแล่นก็พอใช่ไหม
ไอ้ฝาดใส่เลยฝาดแห้งเลย
มันไปแล้วอย่าให้มัน
ค่อยก็ได้ว่ากาว่ามัน ลูกมาลงประมาณฝาดใส่เลยฝาดใส่แล้วก็ฮุบไปก็ได้ครับ ครับระวังนะครับ
<laughs>
เอาแต่ลูกวอลเล่ก็พอแล้ว
เอาลูกเล่ก็พอแล้ว เอามาแขก
ไม่เอาค่ะพ่อ
มืดตึ๊ดตื้อ
มาแล้วฝนจะลง
บางมือลำดู
เก่งคือหับได้ปะ
เบิ้งคลิปจากผู้แจ้งหลาย
แสดงว่าซ้อมก่อนจะมาเลย
เขาดูคลิปไอ้บัสนะครับบัส ก็มีสวนทุเรียน
อะไรลูกใหญ่ประกันพี่โป๊ลูกใหญ่มาก รักไม่ดีนี่ พี่ตั้มหลุด
ลูกใหญ่เปรี้ยวไหมลูกใหญ่ เปรี้ยวไหมลูก
อยากได้พี่ตั้มไหมพี่ตั้ม
โว้ไม่ดีกว่า
มันติดอยู่เลยนะ
เกาะเลยเนาะ
5ไหม
ครับ
5 โลไหมเนี่ย
5 โลครับ
โอ้ยใหญ่มาก เทียบกันกับ ลูกเมื่อกี้โอ้ย
เห็นแต่คุกกินมันมานั่งคุย
ดู ภูดีหมดเลยนี่ ภูรอบเลยนี่
ตูดแหลม มีบ้าง แต่ส่วนหน่อยเพราะว่าเขา
ส่วนลูกนี้เนี่ย
เนี่ยเขาตัดยก แม่
ดูสินี่ ว้าว
ลูกใหญ่มาก
5 กิโลนะคะนี่ประมาณ
แต่
อันนั้น5นี้เท่าไหร่3ไหม
น่าจะอยู่ที่ประมาณ3 โลกว่า3 โลกว่า
มาก
แม่เออ
ลูกเดียวไหมครับ
อันนี้ด้วยค่ะ โลละ100เอา5 โลแหละเนาะพ่อ
คิดค่าส่งยังไง
คุณแม่บอกว่า100ค่าส่งได้ค่ะ
จริงว่า ที่ผมจะส่งฟรีนะ แต่ถ้าทำไกลนี่ 100 เดียว
อย่างส่งไป101นะคะ101
101 100 เดียวครับ
100 เดียวทั่วไทย
กรุงเทพก็100 เดียวคน150
มีเพจอยู่ครับ ตามซื้อเลยครับ ครับผม นี่กุหลาบผมขายหอดสิงหาผม น่าจะเบิดช่วงสิงหาปี
เดี๋ยวปีหน้าจะพาทีมงานมาอีก
ได้ครับยินดีต้อนรับครับ
อย่างเยอะ
เหลือฝรั่งแม่